สบายดี เอฟ ซี ทุกคนสบายดี มื้อนี้ก็อยู่ที่ไร่ที่สวนคือเก่าเนาะพี่น้อง <laughs> ก็บ่ได้ไปไสของคนไร่คนสวนก็ต้องอยู่แต่ไร่แต่สวนเนาะอยู่ในท่ามกลางธรรมชาติ บรรยากาศลมเย็นๆพัดมาเนาะจักมดจักแมงแต่ไต่อยู่แข้งอยู่ขาเดียวนี่ <laughs> มามื้อนี้ก็สิมาแชร์ประสบการณ์การเฮ็ด YouTube โอ้ยแดดส่องตาพี่น้อง และรายได้สามเดือนทำอิฐของไว้นั่นเองเนาะและก่อนสิไปเข้าเรื่องก็สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ก็อย่าสู่ลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ไว้ในเด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ โอเคเฮามาเข้าเรื่องกันเลยเนาะการที่ว่าไว้มาเฮ็ด YouTube นี่ก็คือ ทำอิฐเลยเนาะ <laughs> เป็นคนที่ว่าซอกหาอันนั้นซอกหาวิธีการสร้างรายได้ผ่านออนไลน์เนาะแล้วก็เลยมาเห็นอันนั้นการสร้างรายได้ผ่าน YouTube ก็เลยมาศึกษาเบิ่งมาศึกษาเบิ่งแล้วก็มาเรียนรู้แล้วก็ลองทดลองเฮ็ดไปเลยเนาะหลังจากที่ว่าเฮ็ดไปนี่เนาะมันก็สิมีกฎระเบียบแดดส่องตา <laughs> ยับมาพีพี่น้องยับมาพีเนาะมันอยากมืดหน่อยนึงเนาะ มันก็สิมีอันนั้นกฎระเบียบกฎเกณฑ์ของ YouTube หั้นแหละที่ว่าตั้งขึ้นมาเนาะก็คือก่อนเราสิผ่านการสร้างรายได้เราก็ต้องผ่านอ่าหนึ่งพันคนติดตามแล้วก็ผ่านสี่พันชั่วโมงหมายความว่าอ่ามียอดวิวการรับชมนี่สี่พันชั่วโมงแล้วก็คนติดตามหนึ่งพันคนนั่นเองเนาะและคือไว้นี่เป็นคนลาวเนาะและคนลาวหลายๆคนก็บางคนก็ยังบ่ทันได้เข้าใจเนาะสำหรับการถ่ายทำวิดีโออัปคลิปลง YouTube ว่ามันสร้างรายได้ได้เนาะหลายคนก็ถามว่าเอออัดคลิปลง YouTube นี่มันได้เงินแนวใดมันจ่ายเงินแนวใดเราเอาเงินแนวใดอิหยังจั่งซี้นะหลายคนก็ยังบ่ทันได้เข้าใจเนาะคือไว้เองตอนไว้เริ่มศึกษาก็ยังคิดอยู่ว่าบ้า YouTube มันให้เงินแนวใดอิหยังเรารับเงินได้จั่งใดอิหยังหั้นนะก็คือรายได้มันสิมีอยู่อ่าหลายช่องทางเนาะท่านผู้ชมก็คือหนึ่งมาได้จากยอดวิวเนาะยอดวิวอันที่ว่าคนเราเบิ่งนี่แหละเนาะและอันสองมามันสิมีโฆษณามาแปะอยู่ในคลิปของเราหั้นเนาะเวลาเราเบิ่งคลิปไปมันสิมีโฆษณาเด้งขึ้นบางเทื่อก็สิมีเกมคั่นอิหยังเปิดเผิ้งตอมอีกแล้วแนวนี้แหละคันอยู่ไร่อยู่สวนพี่น้องเนาะและรายได้อันนั้นช่องที่ช่องทางที่สามก็คือได้จากค่าสปอนเซอร์นั่นเองค่าสปอนเซอร์แนวใดก็คือแบบเรารับงานรีวิวสินค้าอิหยังต่างๆนั่นเองเนาะท่านผู้ชมรายได้มันก็สิมาจากหั้นส่วนว่าช่องไว้เองนี่ก็รายได้มาจากไสก็คือได้มาจากอันยอดวิวกับอ่าโฆษณาที่มาแปะหั้นเนาะแต่ว่าสปอนเซอร์สปอนเซอร์ก็บ่ทันได้มีดอกเนาะเพราะว่าเป็นช่องที่ว่าน้องใหม่นั่นเองเนาะถ้าว่าผู้ใดอยากเป็นสปอนเซอร์ก็ยินดีต้อนรับเด้อ <laughs> โอเคเนาะ เฮามาเว้าเรื่องรายได้ สาม เดือนทำอิฐเนาะ ใน สาม เดือนทำอิฐที่ว่าไว้เปิดสร้างรายได้ได้แล้ว หมายความว่าหลังจากที่ว่ามันผ่านการสร้างรายได้เนาะ สาม เดือนมาหั้น ไว้ได้เงินอยู่ประมาณ หมื่นหกพัน พี่น้อง หมื่นหก หนึ่งหมื่นหกพัน ปลายกว่าบาทนี่แหละ คันมาแตกเป็นเงินกีบก็สิได้อยู่ประมาณ สี่ล้านปลายพี่น้อง ช่วงเงินบาทขึ้นเด้ บัดนี้ก็สำหรับ YouTube มือใหม่สำหรับไว้เองส่ำนั้นก็ถือว่าหลายแล้วเนาะพี่น้อง หลายหั้นแหละเนาะ สำหรับการเริ่มต้นเนาะ ถือว่ามันก็หลาย แต่ว่าก่อนสิผ่านหั้นเดะยากบ่ ยากพี่น้อง ยากอีหลี เพราะว่า อ่า ใช้เวลาอยู่ห้าเดือนพี่น้องกว่าสิผ่านหั้นเนาะ ก็ใช้เวลาอยู่ห้าเดือน ก็ลองผิดลองถูกมาหลายคลิปที่ว่าถ่ายไปแล้วแล้วก็บ่ได้อัปลง หมายความว่าคลิปที่ถ่ายไปแล้วแล้วก็ถิ้มไปซื่อๆบ่ได้อัปลงหั้นก็มีหลายเนาะ แล้วก็คลิปที่ถ่ายได้ก็มีหลาย โอ้ แมงไหม้แมงไหม้โทษที <laughs> บัดนี้การเฮ็ดคลิปหั้นนะ บางเทื่อคลิปที่เราตั้งใจถ่ายตั้งใจเฮ็ดอิหยัง เราคิดว่าโอ้โอเคมันต้องปัง คนต้องเบิ่งแหละนี่ ผัดบ่มีคนเบิ่งพี่น้อง บัดคลิปที่ว่าโอ้ยเราถ่ายบ่ทรงสิมีคนเบิ่ง แต่เราก็ลองอัปลงไปเบิ่งไปหลิ้นๆซื่อๆหั้นนะเนาะ ผัดว่ามีคนเบิ่งอิหยังจั่งซี้หั้นนะเนาะ <laughs> มันก็ มันก็แล้วแต่เนาะ แต่ว่าคอนเทนต์ที่ว่าเราเฮ็ด แต่ว่าสไตล์ของไว้นี่เป็นสไตล์ของตัวเองเลย เป็นแบบตามชื่อช่องเลย Lifestyle by Wai เนาะ ก็คือเฮ็ดไปตามสไตล์ใช้ชีวิตประจำวันคือคุมื้อนี้หั้นแหละเนาะ สำหรับผู้ที่อยากเฮ็ด YouTube หั้นนะ ที่อยากจะเริ่มต้นใหม่ เออ ที่ว่ากำลังเริ่มต้นใหม่แบบคือไว้ตอนเริ่มต้นตอนนั้นหั้นเนาะ บ่ให้คิดว่ายังบ่ทันได้มีอุปกรณ์อิหยังต้องมีอุปกรณ์ครบต้องมีเครื่องมือครบเราจั่งเฮ็ดได้ บ่แม่นเด้อพี่น้อง แต่กี้ไว้ก็คือจั่งซั้น แต่ว่าเรามีโทรศัพท์หน่วยเดียวเราก็เฮ็ดได้เนาะ เพราะว่าตอนไว้เริ่มเฮ็ดนี่ไว้ผ่านกฎมานี่ก็มีแต่โทรศัพท์หน่วยเดียวบ่ทันได้มีอุปกรณ์อิหยัง จนได้เงินมาจั่งได้มาซื้ออุปกรณ์อิหยังต่างๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็คืออยากให้ทุกคนเริ่มก่อนเนาะ ถ้าว่าสิท่าให้พร้อมจั่งมาเฮ็ดหั้น มัน มันบ่พร้อมพี่น้อง เรามาเฮ็ดแล้วเราจั่งรู้ว่า เออ ความพร้อมมันมาเองหั้นนะพี่น้อง เราต้อง อ่า หมายความว่าคันเราบ่ลงมือเฮ็ดเราก็บ่จักว่าเราพร้อมเนาะ ถ้าว่าผู้ใดอยากเฮ็ดก็สามารถลงมือเฮ็ดได้เลยโดยบ่ต้องท่าว่าพร้อมมื้อนั้นพร้อมมื้อนี้หรือว่าถ้ามีอุปกรณ์พร้อมอิหยังจั่งเฮ็ดเนาะ แต่สำหรับเรื่องหน้าตาบ่ <laughs> บ่อยากสิเว้าก็คือเห็นนี่แหละ โอ๊ย ก็อย่างมันแหละเนาะ หน้าตาเราก็แสดงแบบในความเป็นตัวตนของเรา เพราะว่าผู้ชมผู้เบิ่ง เอฟ ซี ของเราเขาก็อยากเบิ่งความเป็นตัวตนของเรา เราบ่ต้องไป acting active อิหยังอิหยังต่างๆ หรือว่าอุ๊ยบ่งามจั่งซั้นจั่งซี้ บ่ บ่ต้องสนใจ เพราะว่าเราเป็นตัวตนของเราเองนี่ดีที่สุดแล้วเนาะพี่น้อง โอเคเนาะ สำหรับคลิปการแชร์ตัวนี้มันก็สิบ่ได้เว้าอิสังหลายหั้นนะ เพราะว่าไว้ก็เป็นคนที่แบบว่าเว้าอธิบายบ่เก่งปานใดเนาะ เว้าบ่เป็นอธิบายบ่เก่งว่าซั้นซะ ก็เว้าได้แต่เท่านี้แหละ เสียงจักจั่นร้องเพราะว่าอยู่ป่าอยู่ดงเนาะ ก็สำหรับ อ่ ການແຊປະສົບການรายได้ สาม เดือนทำอิดก็แม่นสิมีแต่เท่านี้แหละเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าว่าผู้ใดอยากเริ่มต้นเฮ็ดคลิปลง YouTube คือไวก็สามารถเฮ็ดเฮ็ดได้เลย ลงมือเฮ็ดเลยเนาะ บ่ต้องท่ามื้อนั้นมื้อนี้ดอกเนาะ สำหรับหน้าตาบ่ต้องห่วงว่าเฮาขี้ร้ายเฮางามบ่มีคนเบิ่งจั่งซั้นจั่งซี้ ไวเองก็บ่แม่นคนดังบ่แม่นคนงามบ่แม่นคนอิหยังมาแต่ไส แต่ว่าเราก็สามารถเฮ็ดได้ คนอื่นเขาเฮ็ดได้เราก็ต้องเฮ็ดได้คือกันเนาะ บ่ต้องท่าว่าเราเป็นคนดังจั่งเฮ็ดได้เนาะ เพราะว่าไวเองก็บ่ได้แม่นคนดังมาแต่ไส บ่ได้มีคนรู้จักมาแต่ไส เรามาเริ่มต้นเราก็ปัจจุบันนี้มีคนติดตามอยู่ยี่สิบสองพัน สองหมื่น สองหมื่นกว่าคนเนาะ ยี่สิบสองพัน คนหั้นแหละเนาะ ภาษาลาวก็ได้ เออ และสำหรับมื้อนี้ก็เออพอส่ำนี้เนาะ คันเว้ายืดเว้ายาวมันก็บ่จบจักเทื่อบ่ <laughs> โอเค ขอบใจหลายๆสำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามมาชมมารับฟังไว้จนจบเด้อ ก่อนจบคลิปนี้ก็อย่าลืม ผู้ใดบ่ทันได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามก็กดให้แหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไว้เฮ็ดคลิปใหม่เนาะ สำหรับมื้อนี้ขอขอบใจหลายๆ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย.